พี่เขาทักมาว่าเอ้ยวิทย์พี่อยากรีวิวรถพี่หน่อยว่ะผมลงหน้าผมลงไปเลยแล้วเจ้าของเขาเลยบอกว่าเฮ้ยวิทย์จัดเลยเต็มที่เลยไม่ต้องห่วงเฮ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
งูเหลือมบอ โอ้โห
ตัวยังใหญ่อะ สรุปจะรีวิวรถเฮียไม่ได้รีวิวแล้ว
เออช่างเดี๋ยวค่อยรีวิววันอื่นพี่
เอางั้นได้ปะ
เออ ปลาซ่อนปลาซ่อน
ดูพุงดิ
อือหือ อือหือ ได้คนละ5,000 นี่เราอยู่ที่ไหนกันอีกอะพี่
ฮะ
เราอยู่ที่ไหนกันอีก
ทุ่งนาเหมือนเดิม
นาพี่เองอะเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนก่อน
เฮ้ยเจอเพื่อนวะ
โหเพื่อน เป็นไงวะไม่เจอกันตั้งนานสบายดีป่ะเฮ้ยมึงดูผอมไปปะเนี่ยแล้วมึงเอาหมวกมาใส่เล่นทำไมเนี่ยเฮ้ยมึงกินข้าวบ้างก็เยอะดิ
ผอมหมดเลยนะ
เออ
ตากแดดด้วย
เชี่ยแล้วมึงยืนอยู่นี่คนเดียวเลยเหรอวะเนี่ยเอ้าไอ้เชี่ยแล้วหมวกใครวะเนี่ย
เออ
ไอ้เชี่ยหอยขึ้นหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมึงยืนนานเนี่ย กินข้าวกินปลาบ้างเปล่า
พี่เปิดหน้ากากที่เปิดหน้ากากหน่อยดิคุยมั้งมันอะหอมซูบเลยดูดิ
เฮ้ยมึงคุยกับกูบ้างดิให้กูคุยคนเดียวเลยเฮ้ยเดี๋ยววันหลังกูเอาเสื้อตัวใหม่มาให้ก็ได้ไอ้เหี้ยเสื้อมันเก่าหมดแล้วเนี่ยโอเคปะหมวกไอ้เหี้ยมึงไม่ได้แล้วมึงต้องใส่พวก
ปิดไปปิดไปพี่มันร้อนร้อนหันหาแดดร้อน
ตาเฮ้ยเดี๋ยววันหลังกูมาหาใหม่แล้วกันโอเคปะ
Okay.
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้กูขอเช่าที่มึงหน่อยนะเว้ยกูเดินเล่นอะไรแถวนี้แหละถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ากันนะโอเคปะ
ไม่ตอบเลยวะพี่หลับปะเนี่ย
แล้วตรงนี้มีปลาป่ะวะเนี่ย
เฮ้ยเออดูดิพี่
ขอดูหน่อยแล้วกันเว้ย
ฝั่งนี้น้ำมันแห้งอ่ะ
เดี๋ยว
อุ้ย ไม่มีป่ะพี่ดูดิ ฝั่งนู้นมีน้ำป่ะไปดูฝั่งนู้นดิพี่
นึกว่าจะมารีวิววะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวกูมาหาใหม่เว้ย
อ๋อนี่
โอเคก็ต้องรอยังไม่ได้เปิดกล้องเลยปะโถเอ้ยผมกับวิทย์รามอินทรา
กูลืม
360 องศาเหมือนเดิมนี้เรากะจะมารีวิวรถมังกี้คือประมาณว่าแบบพี่เขาทักมาว่าเอ้ยวิทย์พี่อยากรีวิวรถพี่หน่อยว่ะเอามังกี้พี่มารีวิวให้หน่อยดิบอกผมเลยบอกเอ้ยได้เลยพี่เดี๋ยวเจอกันที่ทุ่งนาดีกว่าเราไปรีวิวถนนปิดกันดีกว่าไงแบบประมาณว่าแบบพี่จะให้ผมรีวิวอ่ะบอกเลยนะเว้ยพี่ผมต้องสุดนะเว้ยผมลงหน้าผมลงไปเลยแล้วเจ้าของเขาเลยบอกว่าเฮ้ยวิทย์จัดเลยเต็มที่เลยไม่ต้องห่วงพี่ชิวๆแฟร์ๆบอกเออได้
มา
Okay.
เดี๋ยวเราลองไปสำรวจนาก่อนเฮ้ยนี่มันรอยพญานาคเนี่ย
โอ้อะไรนะ
โตเซอร์เรื่องพญานาคบ่ เฮ้ยนี่ไงเจอน้ำแล้วเฮ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย เฮ้ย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 เย็ดแค่
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
งูเหลือมบอ
ไอ้สัตว์ มาช่อนเฮ้ยมันจะไปแล้ววะ
เฮ้ยเบาๆไว้พี่ เดี๋ยว
เฮ้ย
ไปดูเชิงกันดิไปดูเชิงกันดิ
เฮ้ย มันไม่ลงไม่รีวิวแม่งแล้วรถ
ไอ้ฟ้านี่ไอ้ โอ้โห
เยี่ยมันช่อน
เฮ้ยตะกี้ปลาทำลูกอะไรวะพี่
เย้แล้วดูดิ
แล้วจะกลับไงอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
เดี๋ยว แล้วจะล้างตัวไงเนี่ย
เออ โอ้ย ตัวยังใหญ่อะ
เฮ้ยมันหนีพี่ไวมากเลยอะ
ดูดิ
แค่
เกือบโลอะ
เฮ้ยแต่มันมีพี่กลุ่มไหนวะพี่เฮ้ยไอ้เหี้ยตายแล้ว
เฮ้ย
ตะกี้มีพี่กลุ่มไหนเขามานั่งเล่นกันก็ไม่รู้พี่มีนกด้วยอะไรเงี้ยเราเดินไปดูไหมพี่ว่าเขามีน้ำล้างตัวให้พี่ป่ะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวผมว่าผมไปล้างนี้ก่อนดีกว่ามันมีน้ำนี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึง
Okay.
ไปไหนอ่ะ
นี่เรามากันสองคนนะพี่เนี่ยกลับไงเนี่ยกลับยังไงเนี่ย
ยังไง
เฮ้ย เดี๋ยว เอานี่ฮะนี่ปลานะ ที่เราจับได้เมื่อกี้ ผมว่ามีอีกเยอะอะ
มีปะ
ฝั่งนี้ก็มีเนี่ยขึ้นบุบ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 เลย
โคตรเข้าปาก สรุปจะรีวิวรถที่ไม่รีวิวแล้วไปเราไปหาอะไร เห็นเขาทำอยู่งั้นอะ
ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะพี่
ฮะ
ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะเนาะ
ไปดูดีกว่าไปผมว่าเราไปหาอะไรมา
ไป
ทำกินแม่งตรงนี้เลยไปทำกินกับเขาเลยดีกว่า
ลองดูพี่
โอเคปะ
เรามามอไซค์กันนะ
เออตามนั้นอะเดี๋ยวเรา
เราเดินไปดูเขาก่อนดีกว่าไหม
ไปดูก่อนเหรอ
อ่ะไป เอาปลาไปด้วยไม่ได้เอาปลาลงไปนะ
เหรอ
ล้างปลาอีกเหรอ
ว่าจะล้างปลา
เดี๋ยว
ใหญ่ปะ
อย่าเอ้ย
ของจริงอ่ะโถ เนี่ยตรงเนี้ย
เฮียตัวเลอเลย
เกือบโลเนี่ย
แถวนี้คนเข้ามาหาปลากันเยอะไหมพี่
ผมก็ไม่ใจขึ้นไปเข้ามา
อ๋อ
เกือบ2 โลเลยอ่ะ
เดี๋ยวเลย
ไปดิไปดูดิว่าเขาทำอะไรกันตรงนั้นนะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไร
เฮ้ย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 
ไม่แดกหรอกกูว่ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่ทำกินกันดีกว่าน้อง
เดี๋ยวรถจอดทิ้งไว้นี่ก่อน
เฮ้ยไม่หายเหรอ
ไม่หาย
เราก็มาให้รีวิวให้นะ
ช่างเดี๋ยวค่อยรีวิววันอื่นพี่
เอางั้นได้ปะเราต้องทำอะไรดีวะเนี่ยเอ้ยผมนึกออกแล้ว ใช่เหรอ
เอาว่ะ
ต้มเลย น้องๆคิดว่าพี่ทำอะไรกินดี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหา
ไป โอ้ยตะกี้แม่งว่ายเร็วอย่างกับจรวด
แม่งงงเลยเมื่อกี้บอกเฮ้ยพี่ตัวโคตรใหญ่เลย ไอ้เหี้ยกูยังงงเลยตัวโคตรใหญ่เลยจะมารีวิวรถที่จะเจอมาชอบเลยตอนนี้
เฮ้ยเนี่ยมี
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ พี่ทำอะไรกันอ่ะ
เอ้า
ไปไหนกันมา
บังเอิญผมไปรีวิวรถ ดูดิ
เฮ้ย
อุ้ย
อย่างนี้ต้องต้มแล้วเครื่องมีเลยเนี่ย
ใช่ปะ
ทะแยงด้วย
เฮ้ย เอาว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมขอต้มปลาช่อนด้วยดีกว่า
ได้ดิเดี๋ยวมานั่งด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยโอเคเลย
นี่ประธานเมย์มาแต่เมื่อไหร่เนี่ยมานั่งชิวๆกับใครพี่มาใครพี่
อันนี้พี่โปเต้พี่โปเต้
อ๋อ
พี่เนกครับพี่เนก สวัสดีครับ มีย่างเนื้อนะ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
โอ้
นี่
ก่อน
ยไซโลเลยเนี่ย
ได้ครับพี่
ไซโล
ได้มีหม้อนะมีเครื่องมีอะไรมาเลยอะ
โดดลงไปเลยเมื่อกี้
ของครบของครบ
เมื่อกี้แม่งผมเกือบจับไม่ทัน
แต่ไซส์ใหญ่มากอะผมว่าเดี๋ยวแม่งต้องมีลูก
ผมว่าเนี่ยแม่งทำลูก 6 ชัก
ท้องเปล่า
9มาเมื่อกี้
มันท้องเปล่ามันท้องเปล่า
ดีได้ไหม
ยังก็เมื่อกี้ผมโดดปุ๊บแม่งอย่างเงี้ย
นี่ตัวเมียตัวผู้
โอ้โหชักก้าวด้วย
ใส่หม้อไว้ก่อนดิ
โอเคดีกว่าเอาน้อง
เดี๋ยวหาหม้อให้ดิ
เราเตรียมตัวก่อนว่าเดี๋ยวเรายืมอุปกรณ์เขาบอกพี่เขามาทำย่างอย่างเงี้ยอะไรกินกันพอดี
เดี๋ยวเราไปดูตอนทำนะ พี่เอาโหสิกรรมปลาตัวนี้กันโคตร
โอเคไม่เป็นไรเราต้องโหสิกรรมแล้วเราไม่เล่นเรามากินพอดีเราจะมารีวิวรถแล้วเราเจอ
เราเจอ
มีหม้อผมมีนี่ไง
จริงๆนี่
นายก็ เราก็ขอ
เครื่องต้มมีเลยนี่
มีทุกอย่างอะเอาอะไรอะ
โอ้โห
ได้ว่ะ
ทีแรกกะต้มแซ่บแต่ต้มยำเลยทีเนี้ย
นี่
เอ้ยงั้นผมขอกินด้วยแล้วกันนะพี่นะ
มีหมด ได้ครับได้ครับจัดเลย
โอเคโอเคพี่โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
พี่ชอบแบบไหน
โอเคครับน้องๆทุกคนพี่ก็เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยมาแล้วทีนี้เราก็มา
ชอบพริกสดหรือว่าพริกเก่า
ชอบของมีชีวิต
เตรียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วขิงอะพี่
เอ้ยขิงวันนี้ไม่ต้อง
โอเค
นี่ วันนี้เรากลายเป็นต้มยำปลาช่อน
ปลาซ่อนปลาซ่อน นี่เจอพี่ๆเขาย่างเนื้อนะนี่ดู
เขากำลังทำ
เฮ้ยนี่มันรสอะไรเนี่ยสารพัดประโยชน์จังเลยเนี่ยคันนี้ นี่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้มปลาฝีมือพี่มันจะเด็ดสักแค่ไหน
ปลาที่เราจับได้เมื่อกี้นะพี่นะ
ใช่ครับปลาตัวนี้ประมาณน้ำหนักก็อยู่ประมาณ200กว่าโล
200 กว่าโล
กินกันทั้งหมู่บ้านน่ะเดี๋ยวผมเรียกข้างกลุ่มนั้นมาด้วย
อันนี้เราเอาแบบหยุกคลุกคลิกนะ
ได้ต้องใส่แบบนี้ดิเงี้ย
ไม่ต้องน้ำเยอะ
ต้องโรยอย่างนี้ด้วย
เชฟอะไรนะเชฟอะไรนะ
เออ
ตะกี้เป็นแบกิวนะตะกี้เป็นแบกิว โขกไงพี่ต้องโขกป่ะฮะ
ทุบดิ
เฮ้ย ใช่เหรอพี่
สักกระบัวสักกระบัว
นี่
บนรถพี่เลยเหรอ
ได้โอ้โห รถมันมาทำมาใช้งาน
ลองเห็นได้ไหม
ซีไปแล้วทุกอย่าง
รับความอร่อยครับ
เพียง
เขาไม่ได้สนับสนุนเรานะ
นี่ดูอ่ะนี่เทอย่างนี้เลยนี่เทอย่างนี้เลย
ทานเมนะ เอาว่ะ
เมย์เปิดถังน้ำแข็งหน่อย
บีบไม่อยู่พี่บีบไม่อยู่
หูขาดแล้วเนี่ย
นี่เราหั่นตะไคร้ก่อนนะครับ วันนี้เราก็แบบพักกันเรื่องรถสักวันหนึ่งเรามา
Okay.
หาอะไรกินมื้อเย็น พอดีแบบ ได้ปลาไงแม่งจะมารีวิวรถแต่จะมาเจอปลาช่อน รออะไรล่ะครับ
นี่ดู
จับสิครับ
นะ ดูการซอย เออโอ้โหเอาอะพี่ ไม่ได้เลย ไปลงหม้อ เสียงดังจวบ
ทุบเอาก็ได้มั้งหั่น ไม่จะเอามะนาว
หอม ขอหอมที
มัน ดูหน้าดิ
ไม่ใช่ดึงแบบดึงหงายนะ
อยากกินละเซ่ทุกคน
ปลาซ่อนปลาซ่อน
ตอนนี้รถหลับแล้วด้วย
ถ้าอีสานบ้านเราเขาจะเรียกว่า
ปลาซ่อนนา
ต้มปลาคอสดน้ำแซ่บๆโตเสือเรื่องพญานาควะ
เฮ้ยอันนี้เสื้อเรื่องปลาซ่อนบอ
มีแนวแก้มจักหน่อยแนวเป็กเข้ามาจักโบกสองโบก
นี่ถ้าสจมานะเดี๋ยวเราจะพามาแล้วพี่นะ
เสียบดีปันยังแม่นครับ
พาจับปลาเดี๋ยวนะ
เยอะทั้งที่มันเป็นหัวไอ้นั่นนะ
ยังรอเขาอยู่ใช่ไหมพี่
ยังรอ
ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่บอกจะมาเทสรถด้วยกันนะ
ใช่ นี่ให้ทุกคนดูพระอาทิตย์กำลังตกดินแบบบรรยากาศแบบ
ได้เลยนะ
บรรยากาศโคตรได้
ได้นะ
นะ เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่มันใกล้จะสุกกันดีกว่า
โอเค
โอเคแล้วครับทุกคนวันนี้แบบดูดิโอ้ย ช้อนอยู่ไหนวะ ดูดิดูดิดูดิดูนี่
ปลาซ่อนปลาซ่อน
ดูพุงดิ โอ้ย
แซ่บเลย
ดูดิดูดิ
โอ้ยน้ำเก๊กฮวยนะครับประธานเวน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย กินแล้วเดี๋ยวก็สดชื่นโอ้โห น้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวยหวานนะพี่
หวานไหม รอบหน้าแบบยันๆไหม
ยันยัน
อดใจไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมีคนแสดงความคิดเห็นแล้วเว้ยไม่ชวนใครวะ เหี้ยใครวะ
ไหนชิมให้น้องๆดูดิพี่โอ้โห
อ๋อนี่ไง
ร้อนร้อนร้อน
วันนี้ไงเพื่อนผม
อุ้ย
ที่บอกขี่ฮาร์เลย์ด้วยแล้วก็เพิ่งซื้อลิงตัวนี้มา
เฮ้ย
แม่คนนี้เขาชื่อปื๊ด
อ๋อไม่ใช่
เป็นไงบ้างครับประธานเมย์ครับเยี่ยม
ดูเนื้อดิ ลองเนื้อดิ
โอ้โหขาว
เจ้าไหม
ไม่ครับเนี่ยผัดเผ็ด
ข้าวเหนียวหน่อยปะ
ข้าวเหนียวไม่มีเลย
ให้มีข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวไม่ซื้อ
ไอ้เหี้ยมีคนบอกให้เปิดร้านได้เลย
นึ่งมา2 ตันกว่า
มาดูดิพี่
หมดแล้ว
โอ้โห ข้าวเหนียวเบิร์ด
โอ้โหต่อนะ
ตายแล้ว
ย่างเนื้อต่อย่างเนื้อต่อ
ไหน
คือแบบว่า
เฮ้ยทำไมของเขาเอารูปตองไปลงเหรอ
กลิ่นมันอะ
ใช่
สุดยอดมากอะเพราะว่าเรา
อันนี้เขาไปถ่ายรูปกับแสดงมาไงได้คนละ5,000
ฮะวันนี้เหรอ
ได้คนละหลายวันแล้ว
ใส่ผักชี ต้นหอมผักชีฝรั่ง
5,000 เลยเหรอ
ใช่
และที่สำคัญเนี่ยถ้าคือโทษพี่ทางอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่า
ขยง
ผักกระแยง คือกลิ่นถ้าใส่ลงไปมันจะหอมแล้วแบบโอ้กลิ่นมันฟุ้งอะทุกคนแบบ
Okay.
มันโดนแบบมันได้เลยอะ
แต่ได้มีข้าวเหนียวเนาะ
ดูดิ
ตอนแรก
ไข่มดแดงด้วยกว่าปะ
เนาะ
วิ่งไปเอาไข่มดแดงก่อน
เฮ้ย
เอาปะ
เฮ้ยโหไม่ทันแล้ว
จะเจองูสิ
พี่วิทย์
ครับ
ตอนแรกเราจะมารีวิวรถกันไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ทันแล้วไม่ดีแล้ว
หมดแล้ว เจอปลาก่อนเจอปลาช่อนก่อนด้วย
เจอปลาช่อน
อันนี้เด็ดกว่าไงทีเด็ดกว่ารีวิวรถอีกแม่งสุดยอดเลยอ่ะโหอร่อยว่ะเอ๊ะกินลงวะ
เอาเลยพี่
เป็นไงพี่
แต่กลิ่นผักกระแยงเนี่ยมันจะเหมือนอันนี้นะครับเหมือนจักระแล้แขก
แรก
เฮ้ยผมว่ามันหอมเลยนะ
ไม่ต้องกลัวนี่
แต่มันเด็ด
เรา
ถูกหลักอนามัย
มาตรฐานถูกหลักอนามัยนะ
อ๋อนี่โอเคนี่
ดูดิ
นี่ตรวจโควิดกันทุกคนแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่เป็นใช่ไหมพี่เฮ้ย
ไม่เป็นครับ
ไม่เจอ
เป็นแต่นี่
เอาแล้วนก
ดูเนื้อดิน้องแบบติดมันแบบแดงๆนิดนึงแบบมีเดียมมีเดียมนะแบบ
ไม่ชวนน้องๆกินเหนือพี่
อ๋อ นะ
น้องๆอยู่ไหนกันบ้างอ่ะลงชื่อบอกกันหน่อยถ้าไม่ไกลเดี๋ยวนัดกันมา meeting ดีกว่ามั้ง
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่วิทย์รอบหน้า ใครอยากมาทำครัวกับเรากับ ที่ช่างวิทย์รามอินทรานะ ติดต่อมาได้ใช่ไหมพี่
มาได้เลยมาได้เลย
มาได้เลยนะ
ตอนนี้แบบ
บอกลาพี่อยู่ข้างนอกไง
โหอร่อยอ่ะเดี๋ยวบอกตอนนี้แบบมันได้ feel ได้อยู่
หยุดเขาไม่อยู่จริงๆอ่ะ
หิวปะเนี่ยพี่ หิวแซ่บ
แซ่บอร่อยอร่อย
แซ่บบอ
ซุปเปอร์แซ่บ
ไม่ได้แซ่บแต่ทำรถนะ
แบบ
ฉายาที่บอกว่าแซ่บบอท้ายแรงบอ ไม่ได้แรงแต่รถนะทำกับข้าวก็แซ่บ
คือแบบ ประมาณว่า feel มันได้อ่ะน้องๆรู้ทุกคนเห็นมาพระอาทิตย์แม่งตกดินแล้วแบบโอ้โหอากาศแม่งแบบสุดอ่ะ
ตกไปแล้ว
เอายังเนี่ย medium rare เลยเนี่ยเอาขึ้นได้ยังเนี่ย
เอาเลย
เอาแบบ rare ๆแล้วแบบ
ตายเลยนะตายเลยนั่นนะ
นั่ง rare กันเลยอะ
เพิ่งลงเมื่อกี้เองครับพี่
ก้อยขมดีกว่าซอยจุ๊ป่ะวันหน้านะ
ซอยจุ ได้เลยพี่
มีรายการแบบซอยจุบ้างอะ
ใครคุยกับผมแล้วเหม็นกระเทียมต้องขออภัยด้วยนะ
เดี๋ยวผมต้องหา
โอ้โหเนื้อขาวมาก
ในใต้
น่ะก็ประมาณนี้ครับน้องๆเราเหมือนกับว่าเรามาเที่ยวที่เนี่ยมันก็เป็นวิถีแบบสไตล์แบบบ้านๆชิลๆกินบรรยากาศไม่เรียบเอ้ยไม่ได้หรูหราอะไรเรียบๆง่ายๆไม่ได้แพงไม่อะไรนะพี่นะคือแบบกินอย่างเงี้ย
มีความสุข
มันมีความสุขกับบางทีแบบเราไปภัตตาคารแบบใหญ่ๆชื่อดังๆเงี้ยถามว่ามันแพงมันหรูมันหราจริงแต่แบบความสุขบรรยากาศ feel อ่ะมันไม่ได้ประมาณนี้คือบรรยากาศตอนนี้มันบ้านๆเหมือนเราอยู่บ้านนอกตอนนี้เราอยู่ชายแบบทุ่งนาทำกินคือเราไม่ต้องไปกินใส่ถ้วยใส่อะไรใส่ในหม้อเนี่ยย่างกันสดๆกินกันสดๆผมว่าแบบ
Okay.
feel เนี้ย feeling เนี้ยมันแบบทุกคนก็อยากกินอ่ะ
แซ่บหลายเด้อ
แต่เราก็ ทำสะอาดนะพี่เราก็ทำสะอาดนะเรา
ถ้าทำสะอาดเราก็ล้างให้ดีแบบทุกอย่างคือไม่มีเชื้อโรคหรอกชอบตรงมันได้
ใช่
feel อ่ะคือเราเจอปลาแม่งบังเอิญอ่ะมารีวิวรถอ่ะแม่งเจอปลาช่อนอ่ะ แล้วก็พี่เจอพวกพี่เขาพอดีเลยเราก็แจมเลย
พี่ เราเจอเวียดนามว่ะนนเนื้อเอง เอาว่ะเนี่ยหมาเนี่ยหมาดำเนี่ย
เฮ้ย ไม่เอาอันนั้นอ่ะ
ไม่เอานะไม่ได้นะพี่
แต่มันเนี้ย
ผิดนะ
ผมบอกเลยไฟแรงๆนะหยดผมบอกให้ไฟลุกอ่ะจริง
ไม่ไหวแล้วว่ะอาจารย์เอาอีกแล้วว่ะ กระถินริมรั้วว่ะ
เป็นยอดแบบมันอ่อนมากแบบมันเคี้ยวลงไปแล้วมันแบบกรุบกรุบ
แล้วทำไมเขาเผาแล้วทำไมไม่ไหม้อ่ะพี่เนี่ย
นะ
ทำไมกระถินไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้เอาตกลงเอาไงเอาไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้พี่
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไหม้พี่
ไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่ไหม้
ไม่รู้
ได้แล้ว ทีเด็ด วันนี้สำหรับคลิปนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องวิทยาเป็นทาสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้มากๆก็ นะครับพี่เห็นเข้ามาว่าอยากให้พี่ทำ คลิปสไตล์ไหนแนวไหน เรามาแชร์ความคิดเห็นกันเดี๋ยวพี่จะจัดการให้
หรือน้องที่อยากจะรีวิวรถ
ใช่
อยากจะเอารถมารีให้พี่วิทย์รีวิวแบบเต็มระบบ
ทักมาได้เลย
มาได้นะ
ทักมาได้เลยบวกหนึ่งกันมาเลยใครอยากให้รีวิวอ่ะ
หรืออยากให้เป็นศิษย์ล้างครู
เฮ้ย
กูไหนนะ
สำหรับคลิปนี้พี่ก็ไปดีกว่าอย่าลืมกดช่องติดตามให้ช่องชอบเที่ยวผิดยังไงประธานเมย์ด้วยแล้วกัน ตอนนี้ก็ถึงติดฟันละโอเคไปครับไปแล้ว